กรมการปกครองปฏิบัติการ ยี่สิบสี่ นี้เลิกเมานะ บุกจับสถานบริการชื่อดังในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พบนักท่องเที่ยวกว่าพันราย เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเพียบเลย แล้วที่สำคัญพบมีด พบยาเสพติดค่ะ และนักท่องเที่ยวฉี่ม่วงเกือบครึ่งพันรายค่ะ
โอ้โห
นี่เป็นภาพนาทีชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็อสกว่า แปดสิบ นายค่ะ เข้าทำการจับกุมสถานประกอบการที่ชื่อว่า ยี่สิบสี่ บาร์หรือว่า ยี่สิบสี่ บาร์นะคะ ในพื้นที่จังหวัดเอ่อตำบลสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ครับ
พบนักท่องเที่ยวกว่าพันคนกำลังดื่มด่ำบรรยากาศคือกำลังสนุกสนานเลย
อืม
เมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยแสดงตัวนักท่องเที่ยวแตกตื่นแล้วก็พยายามจะวิ่งฝ่ากำลังเจ้าหน้าที่เพื่อหลบหนีแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการปิดล้อมประตูไว้ทุกด้าน จึงสามารถป้องกันการหลบหนีได้ทั้งหมดค่ะซึ่งตรวจค้นพบว่าสถานบริการแห่งนี้เนี่ยมีการปล่อยปละละเลยให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเกือบ ห้าสิบ ราย เด็กสุดเลยนะ อายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นเองเข้าไปใช้บริการนะคะ
ครับ
ซึ่งมีเด็กที่เสพยาเสพติดจำนวนทั้งหมด สามสิบห้า ราย แล้วก็มีการเปิดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วย และยังพบอาวุธมีดและก็มียาเสพติดตกอยู่เกลื่อนเลยนะคะ จึงมีการทำการตรวจปัสสาวะนักเที่ยวทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบสอง ราย พบปัสสาวะเป็นสีม่วงกว่า สี่ร้อยสิบห้า ราย แล้วก็เป็นชาย สองร้อยหกสิบเอ็ด ราย แล้วก็เป็นหญิง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย ซึ่งทั้งหมดนะคะจะถูกส่งตัวไปดำเนินคดีบำบัดรักษาตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยมีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ประกอบการเนี่ยปล่อยปละละเลยให้ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการในสถานบริการเนี่ยจำหน่ายสุราให้แก่บุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็มีจำหน่ายสุราเกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนดนะคะ แล้วก็ยังมีการปล่อยปละละเลยให้มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในร้านด้วย เข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคสช.จึงเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นผู้มีอำนาจตามคำสั่งสั่งปิดสถานบริการแห่งนี้เป็นเวลา ห้า ปีค่ะ
คำสั่งคสช.ยังมีผลอยู่นะครับคุณผู้ชมครับขณะที่รองอธิบดีกรมการปกครองคุณรณรงค์ทิพย์สิริครับเปิดเผยว่าปฏิบัติการ ยี่สิบสี่ นี้เลิกเมานะในครั้งนี้เนื่องจากว่าได้รับแจ้งเบาะแสจากประชาชนในพื้นที่ครับว่ามีสถานบริการหลายแห่งเปิดให้บริการโดยผิดกฎหมายนะครับปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการปล่อยให้มีการจำหน่ายและใช้ยาเสพติดภายในร้านและก็มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับสร้างความเดือดร้อนนะฮะให้กับประชาชนในพื้นที่จึงส่งสายลับนะครับเข้าทำการสืบสวนปรากฏว่า มีข้อมูลครับว่าทางร้านปล่อยปละละเลยให้มีการทำผิดกฎหมายจริงจึงได้วางแผนเข้าทำการจับกุมซึ่งเป็นไปตามนโยบายนะครับการจัดระเบียบสังคมของกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับซึ่งนายกอนุทินเองก็ได้เน้นย้ำนะครับว่าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยคือมุ่งเน้นการจัดระเบียบสังคมเพื่อสร้างสังคมให้สงบสุขบ้านเมืองเป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดอบายมุขและประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยสิ่งใดที่ขัดกับความมุ่งหมายนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องใช้กลไกของรัฐในการกำจัดให้สิ้นไปนะอ่ะถามว่าทำไมถึงใช้ปฏิบัติการ ยี่สิบสี่ นี้เลิกเมานะก็ชื่อร้าน
ค่ะ ยี่สิบสี่บาท
ยี่สิบสี่บาร์หรือว่า ยี่สิบสี่ บาร์นั่นเองนะก็เรียบร้อยเมื่อไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็โดนนะฮะคำสั่งคสชนะฮะปิดไป
ค่ะ
ห้า ปีนะฮะบางคนบอกอุ๊ยคสชไม่อยู่แล้วหลายคำสั่งของคสชยังมีผลอยู่รวมไปถึงสถานบริการที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็โดนสั่งปิด
ค่ะ
ห้า ปีนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะก็เน้นย้ำกันด้วยนะฮะต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็จะมีปฏิบัติการของกรมการปกครองนะฮะลงไปปฏิบัติการเช่นนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ